Firewood? You.
Hello, good morning ทุกคนนะคะ วันนี้หนาวมาก Vlogmas วันนี้ค่ะทุกคนได้เวลาแต่งบ้านกันค่ะ เย้ แต่ขนาดของที่มีที่บ้านยังไม่ได้แกะนะคะ ตอนนี้พี่กำลังเดินออกไปว่าจะไปซื้อของเพิ่มอีกนิดนึง นิดเดียว แล้วเดี๋ยววันนี้น้องสาวชาวเน็ตของเราชีมาท่าจะมาช่วยพีชแต่งบ้านด้วยนะคะ หลอกล่อนางมานะคะ ให้นางมาช่วยแต่งบ้าน ไม่รู้นางรู้ตัวหรือไม่อยู่กับมาท่าแล้วค่ะ เย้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  Okay, we're gonna quickly go to shop and then we'll head home. By quickly, I mean I try not to buy a lot.
Peach, you have a matching one. You can have a green one or a red one, and I can have the other one.
I don't bloody wear like green and red. <laughs>
It's Christmas.
Why wonder do this in like all white?
It's Christmas.
<laughs> What is it?
Thirsty bitch.
I like this shop. <laughs> It's full of attitude.
I'm gonna buy it for you.
เป็นสำนวนภาษาอังกฤษนะทุกคน แปลว่ากลิ่นตุตุนะคะ ดูเหมือนจะมีคนทอแร I'm getting that.
No, please.
I don't know what. It's Christmas. Everyone can have a bum. และหากคุณถามว่าที่อังกฤษคลั่งการให้ถุงเท้าในช่วงคริสต์มาสขนาดไหน ขอให้ดูทั้งหมดตรงนี้ <laughs>
Are you sure you don't want it? <laughs>
What's JB? Is it like something to do with Justin Bieber or what? It's not his brand, isn't it?
Where hear the song Peaches, you know?
Does he?
Yeah.
What?
Peach, what are you doing?
<laughs>
No.
อุ๊ย ขอแวะไทเกอร์แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวเท่านั้น We'll be quick. I'm trying not to buy anything.
Impossible.
Look at that. What is that meant to be? A pig?
It's a reindeer. We have Christmas.
Holy Jesus ต้องหลบไปให้กับสิ่งนี้ คนเราต้องการบุดด้ามาห้อยต้นคริสต์มาสไปทำไมกันนะ Cross cultural Christmas like what? เฮ้ยอีแก้วนี้น่ารักมาก มันเป็นใส่น้ำร้อนเข้าไป มันก็จะแบบเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเว้ย
Do you want one?
I got mugs already just then.
This is a Christmassy mug though.
I know. ไปดูดิของ DIY Christmas เยอะมากอะ Next year I'll start Vlogmas from Valentine so I have time to DIY all this. <laughs> You know, it's cute.
A dog Santa Claus?
<laughs> A dog Santa Claus. <laughs> How about we start with the little water book?
Okay, fine. <laughs>
เขาบอกว่าแค่ใส่น้ำเข้าไปในปากกา แล้วก็ละเลงลงไปก็จะมีสีขึ้นมานะครับ ค่ะ และหากคุณคิดว่าคลิปที่ผ่านมาคริสต์มาสแล้ว มันคริสต์มาสได้อีกค่ะแม่แม่ What is it?
I think this is for the candle. It.
No, maybe it's for cookies. It doesn't solve how you drink it though.
Oh my god, it makes sense.
เอ้ย เอาฉลาดเลยแค่หมุนแก้วเขา <laughs> ดีอะทุกคนเราเจอซานต้าที่ฉลาดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าทำไมหัวแหลมเปี้ยว โอ้มันมาเป็นเซตเธอจะเอาแต่ก้นก็ได้ หรือจะเอาแต่หัวแบบไม่ใส่หมวกก็ได้ นี่คือของสำหรับที่จะแต่งบ้านกันค่ะทุกคน พี่ไปเจอสิ่งนี้มาบน Pinterest เดี๋ยวพอปรูปขึ้นมาให้ดูคือมันเก๋มาก มันเป็นแบบเหมือน feel ฉายโปรเจคเตอร์ มีความคริสต์มาสทิปเตาผิงทิป ซึ่ง <laughs> อยู่ๆน้องเขาก็ยกสินค้าขึ้นมาเลยนะ BenQ อ่ะได้ส่งเจ้าตัวนี้มาให้ทุกคน น้อง BenQ GV11 Mini Projector ตัวนี้นะคะ มันน่ารักมากทุกคน แล้วมันแบบน้องเขาตัวเล็กมากนะคะ minimalist minimal ใจเขามีตรงนี้มาแล้วก็แบบมีฐานตัวนี้มาให้แล้ว you can roll it and then you could have it on the ceiling.
Yeah. Oh wow. No way.
มันเลิศมาก สามารถแบบทั้งต่อสายก็ได้หรือว่าใส่เป็นแบตเตอรี่ไม่ต้องเสียบสายก็ได้เราก็ดูกันยาวๆไป ทุกคนบอกตรงๆว่าพิมไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี คือทุกคนอีถุงเท้าอันนี้เขาเรียกว่า stocking ใช่ปะซึ่งอี stocking เนี่ยคือหาสีขาวยากโคตรๆcinnamon <laughs> มีน้องลูกสนด้วยนะคะ แล้วรู้เลยนะคะว่าน้องจะรอดหรือไม่ Maybe this together or something like that, I don't know.
Yeah.
มีน้องต้นสนนะคะ อันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะ ดูมีความแบบว่าโดเรมอนเป็นแบบคริสต์มาส featuring โดเรมอน <laughs> Oh,
มาทำอะไร
how about we change the theme to like pine forest or something? Is there anything else? Okay, ไม่มีละ Look how cute it is.
Oh god, it is cute.
อุ้ยแล้วมาแบบเป็ดๆ Oh, this is cute. Oh, I have socks. Cozy socks.
Wow, it is red though. I'm so proud.
เฮ้ย ไม่แย่ประเด็นคือพี่แบบพยายามซื้ออันที่มัน recyclable หรืออะไรอย่างเงี้ย หลายคนชอบสงสัยว่าเราพีชซื้อใหม่ทุกปีแล้วพีชเอาไปไว้ไหน อันเก่าก็ยังเก็บไว้แต่มันก็มีผุพังไปตามกาลเวลาบ้างเนาะ แต่ว่ามันก็จะมี charity ที่เขารับบริจาคของพวกนี้อยู่ด้วย เขาจะเอาไปกระจายให้กับโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์ shelter เด็ก ก็เหมือนแบบส่งต่อความสุขไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <gasps> This is so cute. น่ารักแบบตะโกนโอ้แล้วก็มีเทียน It's
Oh, it smells so good. That's one of the better, like, smelling candles I've ever had.
Yeah.
Damn.
This is nice already.
It is nice.
What is this? Oh, fairy. <laughs> It's fairy light.
เฮ้ยนี่ไงมันก็จะแบบเป็นแบบแรกๆอย่างนี้น่ารักจังเลย It's a tea candle.
Whoa.
เนี่ยแล้วแสงมันจะแบบมีแบบริบหรี่ริบหรี่เป็นอนาคตฉันได้ตอนนี้ <laughs> flickering ริบหรี่แบบนี้เขาเรียก flickering กระพริบกระพริบกระพริบ What the hell? Why do you buy so much?
Firewood. You.
ฉันซื้อขอนไม้มา จริงๆแล้วพีทอะ tempt มากเลยนะที่จะซื้อกรอบเตาผิงแต่ไม่เป็นเตาผิงจริงแล้วก็นั่นแหละก็เลยไปเจออีเตาผิงโปรเจคเตอร์นะคะแต่เรากลัวมันแบบมันไม่ feel ไงเราก็เลยมี
You.
We got a lamp. คนนี้ใส่ก้นก็น่ารักดีนะ
Whoa, I like this.
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายน้องตะกร้าคลาสสิกของอีเกียไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไร
Hear the sleigh bells, it's Christmas. Hear the sleigh bells, it's Christmas time. It's Christmas time. Grab your coat, it's getting cold. Just look at the falling snow. There's season's greetings, happy meetings. Oh, and a little bit of mistletoe.
Finally, you guys ready? Come check this out.
Oh, very nice.
What do you think?
Very nice. What do you want me to say? Is this real wood?
Yes.
What the fuck?
ได้เวลาพ่อบ้านทำสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือการ set up เตาผิงค่ะคุณเนี่ยทุกคนก็คือพอเราเลื่อนเขาลงมาตอนแรกมันก็อาจจะเอียงๆใช่ไหมแล้วเขาก็จะ adjust auto เองให้กับพื้นผิวของ เราซึ่งมันเลิศ
You see if there's like refocus a little bit.
มาก yeah น้องเขา all in one entertainment นะคะเขามีตัว Android TV 10 ที่แบบ built in มาอยู่ คือโหลดแอปใน Google Play ได้เลย แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้เลย พวก Google Home หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบพีทกดบนมือถือแล้วก็ AirPlay เขาขึ้นไปบนหน้าจออันนี้ก็ได้เลย อันเนี้ยก็คือมีแสงมีไฟตรงเนี้ยก็ว่าภาพชัดแล้วนะ ก็คือปิดไฟอีกปุ๊บก็นึกว่ามีโรงหนังอยู่ในบ้านนะจ๊ะ กระจายเสียงได้ 270 องศาวางไว้บนหัวเตียงอย่างเงี้ยก็คือเสียงก็ surround ออกมาเลย คือไม่ได้ต้องใช้เครื่องเสียงไม่ต้องต่อเลยเลย BenQ เอาอยู่เวอร์ You're enjoying this so much, are you?
Enjoying what, the BenQ?
Yeah.
Yeah.
This is cute. อันนี้แบบกำแพงพีชเป็นสีน้ำเงินด้วยนะ ถ้ากำแพงพีชเป็นสีขาวก็น่าจะจึ้งเหมือนกัน ล่าสุดบ้านตรงข้ามน่าจะงง อุ๊ย อีบ้านหลังนี้ไฟไหม้หรือไม่ และเมื่อคุณคิดว่าชีวิตในบ้าน Pinterest จะไม่สามารถ unrealistic ไปกว่านี้ได้อีกแล้ว งงมากทุก Pinterest คนเราต้องเอา fairy light ใส่ถาดขนมทำไมไม่รู้แต่ vibing มาก Yeah, we did it. เหนื่อยเลย เหนื่อยค่ะ หวังว่าทุกคนจะ joy ๆกันแล้วก็ vibe อบอุ่นคริสต์มาส cozy ไปด้วยกันนะจ๊ะ อย่าลืมไปหาตามกันนะคะ เจ้าตัว BenQ Mini Projector ตัวนี้คือใช้ง่ายแล้วต่อง่ายแล้วพกพาง่ายมาก คือต่อง่ายกว่าต้นคริสต์มาสที่บ้านฉันนะเอาง่ายๆ พรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรเรามาเจอกันพรุ่งนี้ต่อ อย่าลืมกดติดตาม Vlogmas Series นี้เอาไว้นะคะ แล้วปีนี้กูเล่นใหญ่เบอร์นี้ ปีหน้าจะแต่งอะไรอะวิ ไปละวันนี้ขอบคุณมาท่ามากๆนะคะ See ya.